ไม่รู้ว่าเธอยังจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยส่งยิ้มให้กันในวันนั้นแค่เสี้ยวนาทีที่เจอฉันรู้ว่าคงเป็นเธอที่ใจเฝ้าคอยตามหา มีใครอิจฉาผมบ้างไหมฮะ มียกมือด้วย อยากย้อนเวลากลับไปเหมือนในวันเก่า ในวันที่ตัวฉันได้เจอกับเธอฉันที่ให้มันผ่านไปทั้งที่ยังลังเลหัวใจไม่มีเหตุผล วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันก็คิดขึ้นได้ อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ แต่ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่คอยได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม แต่ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในนั้นใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้ง ยังไงก็คงต้องบอกความจริงของใจตัวเธอจะเอายังไงอะไรก็ได้แค่คอยได้พูดไปถ้าเธอไม่รักก็ยอม สวัสดีทุกคนนะครับผม รุจ ศุภรุจนะครับไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่า ใครรู้จักรุจบ้างครับขอดูมือแล้วกันฮะ โอ้ยเป็นบุญกุศลของผมจริงๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ ตื่นเต้นนะครับวันนี้ นะจริงๆตอนแรก จะทำไมค์ตกหลายทีแล้วนะครับผม แต่ลืมไปนะครับว่า วันนี้เนี่ยนะฮะเรามีแฟนๆเยอะนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะที่ได้ร่วมงานกับซาบีน่านะครับเราก็ ไปจัดอยู่ข้างบนนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีแฟนๆเยอะขนาดนี้นะวันนี้เนี่ยนะมีคนเยอะมาก นะแล้วก็จากที่สังเกตมาเนี่ยนะฮะถ้าไม่นับแฟนคลับของรุจนะครับส่วนมากก็จะเป็นคุณผู้ชาย นะคุณหนุ่มๆนะวันนี้มาทำอะไรกันครับผม ตะกี้เราถามว่ามีใครอิจฉาเราบ้าง นี่ดูขนาดน้องๆคนนี้ยังแบบว่าสนใจน้องตะกี้นี้ไม่ถ่ายพี่ ไม่ถ่ายพี่ๆเขาล่ะ นะฮะ เอาละครับนะทักทายกันนิดนึงนะครับตะกี้นี้หลายๆคนก็ถามนะครับตอนอยู่ข้างหลังเวทีถามว่า ทำไมพี่รุจถึงใส่แว่น นะครับ มีใครหลายๆคนนะครับเคยเห็นเวลาที่รุจไปร้องเพลงนะฮะเขาก็จะสงสัยว่าเอ๊ะปกติไม่เคยใส่แว่นนี่ วันนี้ใส่ทำไมนะครับ มีใครรู้บ้างครับ ไม่รู้เลยนะ ไม่ได้เขินครับหลายคนบอกว่าเราเขินจริงๆไม่ได้เขินนะฮะจริงๆไม่ได้เขินเราเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วครับผมแต่เราแค่กลัวทุกคนจะรู้ว่าเรามองอะไรท่านเอง อันนี้คือดีใจหรือเสียใจ นะเพราะฉะนั้นนะครับก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยถอดแว่นดีกว่าไหมนะครับจริงๆแล้ว ก็ได้ครับอยากให้ถอดบ้างไหม แต่ถอดออกมาก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากสัตว์ บางประเภทนะครับที่ อยู่ที่ภาคเหนือของเรานะครับผม ขอบตาดำๆนิดนึงนะฮะ เอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราร้องเพลงกันอีกหนึ่งเพลงก่อนที่เราจะมาคุยกันอีกดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าจะมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องทำกันนะครับอ่ะหนึ่งเพลงนะครับที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับกับเพลงที่จริงๆแล้วร้อง3คนนะครับแต่วันนี้เรามาคนเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รบกวนให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับข้างบน ชั้น2ชั้น3ชั้น4นะครับสามารถช่วยกันร้องได้นะฮะ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักที่ง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ใจ ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉันขอบคุณมากครับ คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักทีมากบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ เอาละนะขอสักรอบหนึ่งแล้วกันใครร้องได้บ้างไหมฮะ1 2 3เป็นครั้งแรกที่มันรัก ว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้าย จะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ ขอบคุณมากครับ